ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายมูเตลู ใครชอบมูต้องมาทางนี้ ก่อนจะไปฟังกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ สิบสอง ราศีราหูย้าย สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ราศีเมถุน ดวงเฮงสำเร็จทุกประการ การงาน ดวงของคุณร่วมราหูมาตั้งแต่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เหมือนจะมีหวัง แต่เป็นไปไม่ได้ หลังจาก สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ งานใหม่ๆจะเกิดเป็นไปตามนี้ ดวงชะตาสว่างขึ้นชัดเจนสำเร็จมากยิ่งขึ้น การเงิน ดาวใหญ่ไม่มีทับเล็งชะตา เมถุนมีเรื่องอึดอัดติดขัดมาก่อนหน้านี้ มีปัญหาให้ทุกข์ให้คิดมาก แต่เดือนตุลาคมไปแล้ว จะมีสภาพปลอดโปร่ง ไม่มีปัญหาในเรื่องการเงิน จะมีโอกาสหลายสิ่งหลายอย่างให้เปลี่ยนแปลง ซื้อง่าย ขายคล่อง มีโอกาสตั้งตัว งานดีเงินมา โชคลาภเด่นเป็นโอกาสให้ประสบผลสำเร็จอย่างเห็นได้ชัด ความรัก คนเข้ามาเยอะแยะ ไม่รู้จะเลือกใคร แล้วแต่จะเลือก ราหูร่วมพฤหัส มีสภาพอึมครึม หลัง สิบเจ็ด ตุลาคม ราหูแยกจากพฤหัสจะเด่นชัด งานก็เด่นความรักก็ชัดเจน คู่ของคุณจะเป็นคนที่มีการศึกษา รักความสะอาด คนที่สกรปรกไม่ใช่แน่นอน ขอให้คนเมถุน คนที่เป็นโสดหลัง สิบเจ็ด ตุลาคมอาบน้ำมนต์ตัวหอมๆ จะเจอคู่แท้ และเงินไหลมาเทมา งานสำเร็จรุ่งโรจน์ ไม่มีดาวอะไรที่เป็นปัญหาในเรื่องของสุขภาพของคุณ แต่คุณจะหลงลืม ได้หน้าลืมหลัง ขอจงให้ตั้งสติให้ดีค่ะ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านมีสติกับการใช้ชีวิตค่ะ